โอเค สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ชาว genrai ทุกท่านนะคะ ก็ปีนี้เริ่มศักราชใหม่นะคะ สิ่งที่เราจะมาคุยกันใน อี พี สิบแปด ก็จะหนีไม่พ้น New Year Resolution นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราตั้งปณิธานไว้ว่าปีนี้เราจะโฟกัสนะ เราอยากจะทำให้มันเป็นจริงนะคะ ก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจแรงผลักดันให้ทุกคน ฮึดสู้ปีใหม่ปีเก่าอะไรผ่านไปแล้วช่างมันนะคะ เก็บไว้เป็นบทเรียนพอเนาะ แล้วก็ปีนี้มาเริ่มกันใหม่นะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าเวลาทำ New Year Resolution เนี่ย สิ่งที่หลายๆคนมักจะพลาดกันคือว่า เอิ่ม อยากทำเยอะไป <laughs> พออยากทำเยอะไปปุ๊บมันทำยากเนาะ เพราะเราไม่มีโฟกัสนะคะ ปีนี้ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆ genrai นะคะ ทุก เจเนอเรชัน ทุกคนนะ speaker ทุกท่านนะคะ แขกรับเชิญทุกท่านในวันนี้นะ มาร่วมแชร์ประสบการณ์แชร์ปณิธานที่อยากจะทำให้เกิดขึ้นหรือ New Year Resolution ในปีนี้กันนะคะ ขอสั้นๆแค่หนึ่งอย่างนะ เผื่อเพื่อนๆที่มาฟังนะคะ เผื่อจะเอาไปใช้ได้ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มที่ใครก่อนดี มีใครอยากจะแชร์ปณิธานปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนเลย
อ่ะพี่วัดก่อนก็ได้ <laughs> อาวุโสสุด
โอเค เชิญพี่วัดเลยค่ะ
อ่าอาวุโสสุดนะคะ ก็ขอแชร์เอ่อ New Year Resolution นะคะ เป็นว่าเอ่ออย่างที่หนึ่งเลย เอาเป็นว่าเราเรียนรู้อะไรจากในอดีต อืม เราเรียนรู้อะไรว่าเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เราลองมาทบทวนก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะจำไม่ได้เหมือนมิ้นเหมือนกันแหละว่าปีที่แล้วตั้งปณิธานว่าอะไรแต่ช่างมันเถอะ <laughs> แล้วก่อนก่อนสิ้นปีแล้วก็มาตั้งว่า เอองั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตบ้างเราหกระเหินอะไรบ้าง อะไรมากระทบชีวิตบ้าง สิ่งหนึ่งที่เรียนรู้ก็คือว่า plan the unplanned วางเป้าหมายแบบไม่ต้องวางเป้าหมายมากนักนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตมันเข้ามาโดยกระทันหัน จะอยู่ที่ว่าที่เหลือคือเราเรารับมือมันยังไง และเราวางแผนกับมันยังไง แล้วจนปลายปีเนี่ยเราดูซิว่า forecast ไปที่ปลายปีซิมันจะยังเกิดขึ้นอะไรบ้างที่มันมี possibility จะเกิดขึ้นได้บ้าง ดังนั้นกลายเป็นว่าพอถึงสิ้นปีก็มานั่งดูว่า อ๋อ หลายอย่างที่มันกระทบเข้ามาเนี่ย เราไม่ได้วางแผนรับมือมันไว้ มันก็บางอย่างก็เละเทะไปเหมือนกัน ก็ไม่ได้กะเกณฑ์เรื่องของสรรพกำลังกะเกณฑ์เรื่องเอ่อทุนกะเกณฑ์เรื่องอะไรปั๊บมันก็ทำให้เราจะลงทุนหรือเราจะทำอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้เต็มที่ แล้วปีใหม่ล่ะที่เกิดมันเข้ามาอีกจะต้องทำยังไง งั้นแสดงว่าเราก็ต้องเตรียมพร้อมตัวเราเองหลายๆอย่างเนี่ยให้พร้อมก็กลายเป็นว่า New Year Resolution ก็คือว่าจริงๆแล้ว เมื่อกี้คุณมิ้นพูดมาแล้วคำหนึ่งเหมือนกันก็คือคำว่าสติ สติพี่จะบวกอีกคำหนึ่งคือคำว่าสุขภาพ เพราะว่าด้วยด้วยเจนน่ะนะด้วยวัยอะนะ เอ่อใดๆก็ตามเนี่ยเมื่อเรามีสุขภาพที่ดีสมองเราปลอดโปร่งเรามีวิธีคิดที่ดีสติมันจะมา แล้วมันทำให้เราเนี่ยช้าลงในการที่จะค่อยๆคิดเพราะเราต้องประเมินแรงเราด้วยว่าสุขภาพในปีนี้ของเราเนี่ยที่ผ่านมาอะไรมันเสียไปบ้างแล้วก็ไป check up อ่ะอย่างแรกเลยก็คือจะต้องไป check up เพื่อให้สุขภาพเนี่ยเรารู้ว่าปีนี้เราต้องระวังเรื่องอะไร แล้วพอทำระวังเรื่องอะไรปั๊บอย่าง เอ่อด้วยอายุเนี่ยเรื่องของ กระดูกแข้งขานะคะหรือว่าความดงความดันอะไรพวกเนี้ย มันจะต้องทำให้เรา อยู่ตัวก่อนก่อนที่เราจะมีพลังไปทำอย่างอื่นต่อ แล้วพออย่างอื่นเข้ามาก็จะได้ใช้สติค่อยๆคิดว่า ประเมินว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำได้ไหม แต่โดยโดยปกติหลายๆอย่างเนี่ยพี่มักจะค่อย ปล่อยไปเรื่อยๆว่าอะไรจะเข้ามาเรารับได้อะไรจะเข้ามาแต่ขอให้มีสองอย่างนี้ก็คือมีสุขภาพที่ดีที่เราจะโฮงานนั้นหรือว่าทำสิ่งนั้นได้อย่างตลอดรอดฝั่งแล้วก็ไม่เจ็บป่วยนะคะไม่ล้มไปกลางทางนะคะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำงานนั้นได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ตลอดรอดฝั่ง นะคะแล้วก็ใช้สติเป็นตัวกำกับว่าใจเย็นๆค่อยๆคิด ป่านนี้แล้วไม่ต้องบุ่มบ่ามนะคะใดๆก็ตามต้องระมัดระวังตัวเองก่อนจ้ะ
ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ ก็ของพี่วัดก็จะเป็นสติบวกกับสุขภาพนะคะ สองสอสองสอสองสอง่ายๆ ไป ไปลองใช้ดูนะคะ อ่ะ มาเจนถัดไปเลย คุณไนท์
ได้ครับก็ จริงๆแล้ว คิดว่าถ้าเลือกเป็นคำเดียวน่าจะเป็นเรื่องการเรียนรู้เนาะคือคืออย่างอย่างที่ถ้าคนรอบตัวผมก็ก็อ่านหนังสือพอสมควรซึ่งซึ่งพอเราอ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเนื้อหาหรือว่าหนังสือหลายเล่มเนี่ยมันก็พูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆแค่เปลี่ยนตัวอย่างหรือว่า template อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วประกอบกับว่าเออผมเนี่ย เมื่อก่อนจะรู้สึกว่าเอออยากไป take course ใน Coursera หรือว่าใน Skilleng อะไร everywhere อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเอ่อพอพอเราทำไปสักพักเรารู้สึกว่า เราก็ invest ไปพอสมควรนะในในในด้านเนี้ย แต่ทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งขึ้นเลยเราไม่ได้ไปไหน ไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยคิดว่าเอ่ออาจจะ จบในแง่ของตัว period หรือ objective ของของคอร์สเหล่านี้แล้วคือการทำให้เรารู้สึกมี motivation หรือว่ารู้สึกว่าสามารถทำมันได้ได้ระยะยาวเหมือนเป็นเครื่องซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเอ่อปีนี้ก็เลยอยากจะ ไปใน way ที่เราอาจจะได้ certificate หรือว่าอะไรที่มันเป็น standard มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นภาษาเนาะเราคงไม่ไม่ไม่นั่งเรียนพิเศษอะไรกันแล้วเราอาจจะต้องไปสอบ ไอ เอล ไปสอบ TOEFL ในขณะที่ในสายงานอื่นก็อาจจะมีใบ cert ของของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอยกมองย้อนกลับไปเนี่ยเหมือนว่าพวก Coursera อะไรเงี้ยเขามีใบ cert ก็จริงแต่มันเป็นใบ cert ที่มันอาจจะไม่ได้สามารถเอาไปเคลมหรืออ้างหรือน่าเชื่อถือขนาดนั้นอะไรอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเออก็เลยคิดว่าเอองั้นงั้นเราต้องเริ่มหาอะไรใหม่ละเออมันก็เป็นอีกโลกหนึ่งเหมือนกันที่ที่อ๋อในในวงการเขามีการไปสอบเรื่องนี้เรื่องนั้นแล้วมันเอามา apply กับงานมันช่วยเรามีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นยิ่งประกอบถ้าเราทำงานนั้นอยู่แล้วเนี่ยเออมันจะเพิ่มความฟุ้งซ่านให้เราเนาะก็คือเออเรียนมาเฮ้ยเอามาลองใช้กับงานซิเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าเอ่อช่วงต้นปีก็เลยมีเอ่อมีคำแนะมีมีมีโอกาสได้รับคำแนะนำแหละในการไปหาตัวเองแล้วก็เพื่อจะได้ใช้ประสิทธิภาพกับสิ่งที่มันมันเหมาะกับเราเนาะก็เลยไปซื้อ Strength Finder มาเป็นเป็นเป็น สองจุดศูนย์ เป็น สองจุดศูนย์ นะย้ำว่า สองจุดศูนย์ คือคนที่อ่าน Strength Finder อ่ะผมว่ามี pain เหมือนกันคือจะติดภาพการต้องมานั่งเช็ค tick box อ่ะแล้วก็ต้องมานั่ง calculate เองอ่ะแต่ว่าตรง สองจุดศูนย์ ที่ผมเปิดใจอ่ะเพราะว่ามันให้โค้ดไปดีๆในเว็บแล้วเราก็ทำในเว็บแล้วเดี๋ยวมันจะประมวลผลออกมาซึ่งเอ่อมันจะประกอบไปด้วยสามสิบรู้สึกสามสิบสี่พรสวรรค์เนาะแล้วมันจะให้คะแนนเรียงลงมาเลยว่าหนึ่งถึงสามสิบสี่อ่ะเรามีพรสวรรค์ข้อไหนมากไปน้อยผมทำมา top five ผมก็รู้สึกตรงนะเอ่อน่าสนใจตรงที่ว่ามันจะบอกคำแนะนำบอกลักษณะแล้วก็จุดบอดของเราด้วยผมว่าตรงเนี้ยเป็นเป็นเป็นการ set up New Year ของผมที่ผมว่าเออผมรู้สึกดีเพราะได้ได้เห็นตัวเองแล้วก็ได้ได้ออกแบบพวกเอ่อการเรียนรู้หรือการทำงานที่มันเหมาะสมกับเรามากยิ่งขึ้นนะครับต้องต้องแยกนะเป้าหมายเรากับการเตรียมตัวเพื่อ achieve เป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่า quarter หนึ่งของปีอ่ะหลายคนน่าจะใช้เวลากับการเตรียมตัวทั้งในแง่ของอุปกรณ์และเป้าหมายอยากอยากให้แยกกันแล้วก็เอ่ออยากให้แบ่งเป็นเฟสทั้งปีก็ได้ไม่จำเป็นว่าเอ่อ New Year Resolution ฉันต้องคิดแค่เอ่อก่อนเริ่มปีใหม่หรือไม่ก็ช่วงเอ่อช่วงเอ่อสัปดาห์แรกของของปีคือขอคิดอย่างเงี้ยมันจะมันจะรู้สึกกดดันแล้วจะรู้สึกยิ่งแบบ มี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  goal ในปีนั้นแบบลวกๆอ่ะผมอาจจะเป็นบางคนนะแต่แต่ส่วนตัวผมจะรู้สึกว่าถ้าผมไม่ได้ invest กับมันหรือให้คุณค่ากับเขาอ่ะ มันก็จะออกมาเละ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเอออาจจะแบ่งใน quarter หนึ่งคือ set up แล้ว quarter สองสามสี่ก็คือเริ่มทำไปสี่ก็อาจจะแบบ เป็นการ checkpoint แหละว่า slow down หรือว่าต้องรีบนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นการ evaluate ตัวเองด้วยว่าเออปีที่ผ่านมาเราเป็นยังไงเพื่อเตรียมตัวปีหน้าเออไม่รู้เป็นไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ แต่ว่ารู้สึกว่า พออายุตอนเนี้ยเลขสามอ่ะมันมันมองเห็นหลายๆอย่างช้าลง อย่างเช่นว่า เมื่อก่อนจะเป็นคนที่โอ้สามสี่ปีเหรอไม่เอาอ่ะอยากได้ปีเนี้ยปีถึงสองปีอ่ะเท่านั้นอ่ะ เออแต่แต่แต่พอไม่รู้ว่าตอนเป็นตอนไหนเหมือนกันจะเริ่มรู้สึกว่าเออเราควรจะมี long term plan short term plan อาจจะเป็น option มีไม่มีก็ได้แต่ long term plan เราควรจะชัดก่อนว่าเราจะอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ารู้สึกว่า พอสามสิบปุ๊บเนี่ย มันเริ่มมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องคิดมากขึ้น โดยอัตโนมัติยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่เริ่มเกษียณแล้วเออเดี๋ยวนี้คนเรามันอายุกันแปดสิบเก้าสิบเออเราเกษียณหกสิบห้าสิบแล้วเราจะอยู่ยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอพอคิดอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยมันมันมันเลยทำให้ long term plan มันชัดกว่าสมัย เรียกว่าเป็นวัยรุ่นจะดูแก่ไหมนะ ประมาณนั้นครับ ครับ
โอเค แบบดูเป็นปีแห่งการเรียนรู้ของคุณไนท์มากๆนะคะ แล้วก็ดูแบบ มี energy เยอะ แล้วก็เตรียมพร้อมในการจะเรียนรู้อะไรหลายๆรูปแบบ รวมถึงเรียนรู้ชีวิตด้วยเนาะ เอ่อเพราะว่าอาจจะนั่นแหละมัน Gen เอ่อ Gen Y ก็จะมาอยู่ในยุคแห่ง เขาเรียกทางแพร่ง มันจะมีหลายทางเส้นชีวิตให้เลือก เพราะฉะนั้นก็ก็การเรียนรู้ก็เป็น relation ที่ดีนะคะ แล้วถ้าเรา stick การเรียนรู้มันก็จะไม่เครียดมาก เพราะว่าเรากำลัง learning อยู่ไง เนาะโอเค มาฟัง น้อง Gen Z เราบ้างดีกว่า ยังไง ยังไงจ๊ะ Gen Z
คืออยากจะแบบเล่าก่อนว่าตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุตอนเนี้ยไม่เคยแบบคิด New Year Solution สักปีของตัวเองเลย แบบมันไม่รู้สิตั้งแต่แบบพอเราเด็กมั้งเราก็แบบรู้สึกว่าอ๋อปีใหม่เราก็ไม่ได้แบบเออต้องตั้งเป้าว่าแบบอะไรต้องมีนู่นนั่นนี่แต่ว่าพอมาปีเนี้ยพอแบบเข้าอายุยี่สิบสองอะเริ่มรู้สึกว่าแบบมีสิ่งหนึ่งที่แบบอยากจะทำมากๆในปีนี้แล้วพอรู้สึกว่าแบบอ่าแล้วก็แบบเริ่มโตแล้วก็คืออยาก อยากแบบวางแผนเรื่องการเงินให้แบบมันมีแบบประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะว่าจากที่แบบเราสังเกตตัวเองตลอดมาว่าอ่ะพอเราเป็นเด็กอะไรเงี้ยอ่ะพ่อแม่ก็ให้ตังค์แล้วก็ใช้ตังค์ไปกับอ่ะเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องความสุขของเราอ่ะเราก็รู้สึกว่าอ่ะเราก็แบบมีหน้าที่ใช้อะไรประมาณเนี้ยเพราะเหมือนว่าเราก็แบบอาจจะด้วยแบบที่เราเรียนมาตลอดเรายังไม่เคยแบบ ทำงานหรือยังไม่เคยแบบได้หาตังค์ด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็เลยจะแบบไม่ไม่ได้สัมผัสกับความรู้สึกที่ว่าเออหาตังค์เองมันเป็นยังไงเราก็สัมผัสแค่ว่าเออเราใช้ตังค์แล้วก็มีความสุขกับการใช้ตังค์ของเราแต่ว่าแบบพอมาปีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจอก็คือว่าปีเนี้ยจะเรียนจบแล้วแล้วก็ตั้งใจว่าถ้าเรียนจบเนี่ยอยากทำงานเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบโอเคถ้าพอเราทำงานอะเราเราไม่ขอตังค์พ่อแม่อยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราจะต้องเริ่มคิดแล้วว่าแบบอะพอเรามีตังค์เองเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรบ้างแต่พอแบบ พอมาปีเนี้ยเราก็ต้องเริ่มวางแผนแล้วว่าแบบว่าเออเราสามารถแบบใช้ตังค์ได้มากแค่ไหนเพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากใช้แบบมีเงินเก็บไม่ได้ใช้แบบใช้ให้หมดทุกเดือนแล้วไม่มีเงินเก็บเลยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าอะพอมันเริ่มทำงานมันก็เริ่มอยากแบบเก็บตังค์เพราะเราก็มองถึงแบบว่าอนาคตแบบข้างหน้าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันอาจจะมีเรื่องปุบปับอะไรที่ต้องแบบใช้เงินเข้ามาหรือเปล่าหรือแบบเรื่องอะไรที่แบบมันไม่ทันตั้งตัวอาจจะเป็นแบบเรื่องสุขภาพซึ่งแบบอยู่ดีบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราอาจจะเป็นแบบโรคนู้นโรคนั้นแล้วพออาตรวจเจอมันก็ต้องใช้เงินอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยากวางแผนเรื่อง การเงินว่าอ่าให้มัน ให้มันเรียกว่าไงอะให้มันแบบครอบคลุมในส่วนที่เรา สามารถแบบใช้เองได้แล้วก็เราสามารถแบบเก็บเพื่อต่อยอดในอนาคตได้ อันนี้เป็นแบบเป็นหนึ่งสิ่งใหญ่ๆที่แบบอยากทำมากที่สุดในในปีเนี้ยค่ะเพราะแบบพอจากที่มองตัวเองในแบบหลายๆปีช่วงอ่ะสองสามปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าอ่ะเราก็แบบมีหน้าที่ใช้อย่างเดียวเราไม่เคยมานั่งดูว่าแบบว่าเออเดือนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่แบบเงินเดือนที่ได้เนี่ยบางทีอะมันอาจจะแบบน้อยกว่ารายจ่ายที่เราแบบใช้ไปทั้งเดือนอีกอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบสิ่งหนึ่งที่แบบพอเราเรามาดูตัวเองตอนเนี้ยแล้วแบบว่าเอออันเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบเราเราต้องแบบวางแผน ให้ให้ดีค่ะในในปีนี้
ดีมากๆเลยดีมากๆเลยใช่มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นความรู้สึกที่อยู่ดีๆก็เฮ้ยเอาต้องหาเงินแล้วแล้วก็จะตกใจมากกับค่าใช้จ่าย
ใช่ หาตังค์เองแล้วใช่
เออแล้วก็เราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าอูแบบ แบบคุณพ่อคุณแม่ที่ช่วย support เรามาแบบ กว่าจะกว่าจะได้มาแต่ละบาทมันแบบมันมันยากพอเรามาประสบกับตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะบอกลูกว่าอย่าอย่าอย่าเครียดเดี๋ยวแบบ <laughs> อาจจะแบบค่อยๆดูเป็นส่วนๆว่าอ่ะอันนี้เราเริ่มดูแลตัวเองได้เงี้ยพี่เคยที่เป็นเหมือนลูกปัดเนี่ยคือพอพอเรียนจบปุ๊บรู้สึกว่าไม่ได้จะไม่ขอเงินเด็ดขาดคือแล้ว เอ่อที่ทำงานนั้นอยู่ไกลบ้านอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องเช่าห้องอยู่ อะไรเงี้ยแล้วก็สังคมแบบ เอ่อที่เราไปทำงาน บางทีมันก็จะแตกต่างกันออกไปบางคนซึ่งเรื่องเนี้ยเราเคยคุยกันแล้วเนาะตอนตอนเอ่อ สิ่งที่แบบกวนใจเวลาแบบไปทำงานอะไรเงี้ยเช่นแบบเฮ้ยบางคนแบบต้องกินข้าวข้างนอกบางคนแบบแพ็คข้าวมากินเองอะไรเงี้ย ซึ่งก็ มีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันออกไปพอมีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันออกไป แล้วเราต้องเข้าสังคมมันก็จะมีบางส่วนที่เราแบบเออแบบ manage ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเออพี่ก็เคยถึงขั้นแบบ ตังค์จะหมดแล้วอะแบบวันนั้นอะคือแบบรอเงินเดือนออกสองวันอะไรเงี้ยกินมาม่าอะไรเงี้ยเออก็ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ เออก็เตือนสติตัวเองให้แบบเฮ้ยอีต้องอยู่หาเงินเพิ่มใช่ไหมหรือไม่ก็คืออยู่ต้อง control cost ให้แบบ เราสามารถควบคุมได้อะไรแต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะน่าสนใจมากเลยอะแต่ละคนมีแบบมุมมองที่หลากหลายมากทั้ง finance learning เนาะสติสุขภาพอะไรเงี้ยมิ้นอาจจะขอเสริมภาคสุดท้ายจริงมิ้นอยู่ Gen Y แต่ว่า สมองมิ้นจะแบบ Gen X นิดนึงอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยมากๆกับปีที่แล้วอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง เอ่อ เหนื่อยกายเหนื่อยใจกว่าช่วงโควิดอีกไม่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพราะว่าช่วงโควิดมันไม่ค่อยเหนื่อยกายมั้งมันมันอยู่แต่ในห้อง <laughs> มันไม่ได้ออกไปไหนเท่าไหร่เออแต่พอแบบ back to office หรือแบบกลับมาแบบใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยแล้วก็มันเหมือนมันต้องปรับตัวให้ให้กลับมาสู่ยุคปกติเหมือนเดิมแล้วทุกคนก็จะเร่ง เร่งแบบก้าวไปข้างหน้าให้เร็วเพราะรู้สึกว่าเหมือนช้ามาตั้งแต่ตอนโควิดแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบพยายาม speed up กลับมา มันก็เลยทำให้โคตรยิ่งเหนื่อยฉะนั้นปีนี้สิ่งที่อยากทำคือแบบ ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปแต่อยากแบบอยากปล่อยจอยหลายๆอย่างให้มากขึ้น แล้วก็มีความสุข เอ่อในทุกๆวันให้มากขึ้นสิ่งที่ สิ่งที่ทำกับตัวเองคือว่า เวลาที่มีเรื่องคิดเครียดหรือเรื่องที่แบบว้าวุ่นหรือแบบสมองเริ่มฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยจะแบบ พยายามตัดตัวเองกลับมาว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ต้องไปทำอะไรให้มันมีความสุขอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่จะแบบคุยกับตัวเองบ่อยมากว่าแบบเราก็ไปหาอย่างอื่นทำแล้วเดี๋ยวไอ้เรื่องที่เราฟุ้งซ่านมันก็จะค่อยหายไปเองมันพลิกกลับมาเมื่อไหร่ก็พยายามตัดมันกลับไปอันนี้คือสิ่งที่ เขียนไว้ในสมุดแล้วก็แบบเขียนตัวใหญ่ๆจอย เออแล้วก็รีมายตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าแบบเฮ้ยถ้าชีวิตไม่จอยไม่ได้แล้วเราต้องแบบอย่าอย่า อย่าไปยึดติดมากมายกับอะไรต่างๆในชีวิตอะไรเงี้ยเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ อี พี ที่สิบแปดนะคะก็อยากเป็น อี พี ที่ ให้ทุกคนเข้ามาฟังเพลินๆเนาะแล้วก็อาจจะลองติตองกับตัวเองดูเหมือนกันว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่เราแบบ อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะหรืออยากจะ continue ต่อก็ได้บางคนอาจจะเป็น resolution ที่อย่างที่ไนท์บอกคือบางทีมันไม่จำเป็นจะต้องแบบโหตัดจบเป๊ะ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 อะไรเงี้ยอาจจะเป็นแค่ สิ่งที่เราอยากทำให้ทุกๆวันมันดีขึ้นน่ะแล้วก็ไหนๆปีนี้มันเป็นปีใหม่ก็ ถือซะว่าเออไม่ต้องไปยึดติดกับปีเก่านะแล้วก็มาเริ่มกันใหม่ซึ่งที่จริงมันเริ่มได้ทุกๆวันเลย นะคะมันไม่จำเป็นจะต้องรอ resolution ในแต่ละปีก็ได้มันก็เริ่มได้ทุกๆวันแล้วก็เตือนตัวเองอยู่เรื่อยๆว่าอยากจะทำอะไรให้กับชีวิตนะคะแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะค้นพบสิ่งนั้นนะแล้วก็ทำมันได้ตามที่ฝันนะคะพวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะมีอะไรก็คอมเมนต์มาแชทมาคุยกันได้เนาะที่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ อ่า พื้นที่ปลอดภัยนะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาคุยได้นะ แล้วเราก็มี generation หลากหลายที่สามารถมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับทุกท่านได้นะคะ แน่นอนว่าเราจะเข้าใจทุกคนนะคะ ได้ แล้วก็พยายามเข้าใจทุกคนให้มากที่สุด แล้วก็ช่วยเหลือกันให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ มีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะ แล้วก็ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรที่เป็นแบบ detail ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ